ไอ้ใครตรงไหนไม่มีก็ไปโน่นเลย
ใช่
โอ้นี่อันตรายเนี่ย
อืม
บ้านลุงเนี่ย ต่ำด้วย
อืม
โอ้ไอ้ที่มันไม่ท่วมเพราะมันมีเขื่อน
นั่น
อันนั้นไม่มีเขื่อนก็ท่วมไหลไหลไหลก็ไปตามบ้านตามอะไร
อ่าฮะ ยาว ใช่
โอ้
ลินน้ำน่ะ ลินเลยไหลลินเลย อ้าว
นี่แต่อากาศเย็นตลอดเลยนะเย็นเย็นตลอดแบบนี้ตลอดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ สร้างท่านี้ดีไหม ท่าแบบนี้ดีเนี่ยโอ้
ครับ
ตรงนี้ก็เรียกว่าท่าอะไรเนี่ย
ท่าเรือพระนั่งกลั้น
พระนั่งเกล้า
ครับ
โอ้ ท่าเรือพระนั่งเกล้า
พระนั่งกลั้น
ต่อไปนี่เวลามาหาลุงเนี่ยนั่งเรือด่วนมาบอกว่า
ครับ พระนั่งกลั้น
ลงท่าพระนั่งเกล้า
พระนั่งกลั้น
พระนั่งกลั้น
อ่าฮะ
แล้วก็ลงเสร็จแล้วเดินขึ้นไปประมาณ
เดิ นขึ้นไปประมาณ
50 เมตร
เราเดินจริงเราเดินจริงเราพูดจริงเดินจริงมา
เดินไป 50 เมตรก็ถึงบ้านลุงละ
ครับ แต่ว่าลงนี้ให้เจอสะพานนะ ถ้าไม่เจอสะพานนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวหลงนะ
ยังไง คือยังไงพอเราลงท่าปุ๊บแล้วเดินมันมีทางเดินอยู่แล้ว
ครับ
มันทางบังคับอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันไปทางอื่นไม่ได้
ถูกต้องครับ
ถ้าไปทางอื่นนี่คือตกน้ำแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนฉลาด ก็ไม่ต้องถามมาก
<laughs>
เพราะมันเป็นทางเดินอยู่แล้ว เดินไปเรื่อยนะ
เออ ไปไปไปยาวไปยาวไป
ใช่ใช่ยาวไป ยาวไป โอ้ รับรองต่อไปเนี่ยใครจะมาบ้านลุงสบาย
นี่ทางออกทางออก
ลงทาพนังกลั้นพนังกลั้น
มีทางออก
มีทางออก
ครับมี
เลี้ยวขวาอย่างเดียว
หัวด้วย
เลี้ยวขวาอย่างเดียว
อ่าฮะ
สบาย มันมีท่าเยอะกว่าจะมาถึงบ้านลุงเนี่ยมันถ้ามาจาก
ฝั่ง
ฝั่งอะไรทางโน้นนะฝั่งธน
ทนปากน้ำ
ถ้ามาจากปากน้ำ
ฝั่งนนท์
มันก็จะผ่าน เกียกก็จะท่าน้ำนนท์เหรอ
ครับ
ท่าน้ำนนท์สุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วจะเป็นท่าพระนั่งเกล้า
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเขาเรียงยังไงนะแต่ว่าหมายถึงเจออะไรก่อนหรือเปล่ารีบเหรอรีบผมเหนื่อยมากเนี่ยเดินเร็วนะสิ
อ๋อไม่ต้องรีบ ปกติแล้วเนี่ย ใช้ผมก็แล้วกัน ผมเคยมาหาลุงอ่ะ
เออ
ผมจะมาจาก ขึ้นท่าจากท่าปิ่นเกล้า
ครับ
เรือ
ฮะ
ด่วนปิ่นเกล้ามา
ไม่แล้ว เมื่อก่อนมาจากไหนนครปฐมไม่ใช่เหรอ
ขึ้นรถมานครปฐมแล้วมาลงปิ่นเกล้า
อ๋อ
ขึ้นเรือด่วนปิ่นเกล้า
อ้าวแล้วสมัยก่อนไม่มีรถเหรอ
มีครับ มีแต่ว่ามาหลายๆทาง
อ๋อ
แต่ก่อนมาแท็กซี่ก็ไม่ได้แต่ก่อนไม่มีรถส่วนตัวแบบนี้ไม่มีรถแบบนี้
อ๋อ
แต่ก่อนยังไม่มีกว้างขวาง
ครับ
มาลงที่ ปิ่นเกล้าแล้วก็นั่งเรือด่วนมา
อ่าฮะ
นั่งเรือด่วนเนี่ยมันจะผ่านอะไรอะบางซื่อ
ครับ
ผ่านเกียรติกาย
เจอร้านจ่วยจับด้วยจ่วยจับ
ท่าลานบางซื่อ
นี่จ่วยจับกาแฟสด
แล้วจะเรือด่วนเนี่ยก็จะมา มันจะสุดแค่ท่าน้ำนนท์
ครับ
มันสุดแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วถ้าใครจะมาบ้านลุงเนี่ยจะต้องนั่ง จะต้องเหมารถมา รถสามล้อเครื่อง
นี่เขาใส่ผ้าใบเพิ่ม เนี่ยผมก็กะว่าจะก๊อปปี้ตัวนี้ด้วยนะเพราะเรามีผ้าใบอยู่
พอมาถึงท่าน้ำนนท์เสร็จแล้วก็จะเหมาแท็กซี่ก็ได้เหมาสามล้อสองเครื่องก็ได้
ผมต้องไปแล้วมีรถมารับ
วิ่งเข้ามาหาลุง
มีรถมารับ โอ
แต่ทีนี้
้
ถ้าจะมาลุงก็จะง่ายแล้ว
เป็นคนที่เดินไวมากเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องลงที่ท่าน้ำนนท์นะ
เสียงก็ไม่ตก
ต่อไปก็จะเลยท่าน้ำนนท์มา
ระวังรถระวังรถ
เลยท่าน้ำ
ซ้าย
นนท์มาเขาเรียกว่าท่าพระนั่งเกล้าแล้ว
พนังกลั้นพนังกลั้น
แต่ยังไม่รู้ว่า เรือเขาจะ ท่าเรือเขาจะวางเรือ วางตาราง
ครับ
เรือว่าจะวิ่งมาถึงพระนั่งเกล้าหรือยัง
ครับ
แต่นี้เพิ่งท่าพระนั่งเกล้านี่เพิ่งจะทำ
นี่เราไปสรุปกลางวันหน่อยสรุป
ครับ
ก็ตามเดิม
ครับ นี่เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 5:23 น.
5:23
น้ำขึ้นไม่ได้เป็นเวลา
น้ำขึ้นไม่รีบตักเหรอ
เอ้ยสุดยอด
น้ำขึ้นต้องรีบตักสิ
อารมณ์นี้เพื่อนเจื้อนเลยเนี่ยผมมีตัวสำรองก็คือตัวเลนส์
แต่พระนั่งเกล้านี่น้ำขึ้นไม่เป็นเวลา
ไว้ ไม่เป็นเวลาแต่ว่าที่อื่นน้ำขึ้นให้รีบตัก
ที่อื่นน้ำขึ้นรีบตักทีนี้
นี่ฮะ
รีบตักไม่ได้
นี่ครับ ก็ประมาณนี้
เนี่ย อันนี้คือปากทางผุดขึ้นมานะ
ใช่ครับนี่คือตาน้ำแรกที่เราเจอว่าเกิดการรั่วซึมตั้งแต่วันแรกที่จัดรายการอยู่แล้วก็เฮ้ยน้ำท่วมได้ไง นะครับ เราก็ข้ามสันเขื่อนมา เราก็มีโดโวขนาดเล็กสำรองจ่าย
โดโว
ด้วยหัวจ่ายขนาดเล็กประมาณ
ไดโว
1เอาไดโว 1.5 อันนี้ 0.5
อันนี้กำลังดูอยู่เนี่ย
กำลังดุดเลยเนี่ยดุดเลยครับ
เปิด 24 ชั่วโมงเลยเนี่ย
เห็นไหม ก็มาเจอตัว3นิ้วตัวนี้กดไม่ได้อยากดูไหมอยากดูไหม
อยากดูดิ
ถ้าอยากดู
จะถือกล้องไว้ให้มา
ถือจ้องครับ วุบเลยนะอย่าหนีนะ ห้ามหนีนะวุบนะวุบนะ
ไม่หนีขอเป็น อาชีพจับกบเก่า
5 4 3 2
ดูนี่ครับนี่3 นิ้ว วืดน้ำแห้งเลย
เห็นไหม
สักพัก ประมาณ10 นาทีน้ำก็จะขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมเต็มบ่อเหมือนเดิม
ครับ ยังไงล่ะ
โอ้
ยังไงล่ะอย่าตัวนี้ไม่ได้เลยมาไกลด้วย
เพราะฉะนั้นแถวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ดูสีด้วยดูสีด้วย
จุดแถวนี้ไม่ใช่ธรรมดา
บ่งบอกถึงความเป็นลิขสิทธิ์สีด้วยนะเห็นไหมครับ
ล่ะ สีส้มด้วย
สีส้มแสดแดงแจ๊ดแจ๊ดแจ๋เขาเรียก
เนี่ยคือน้ำซึมที่เห็นนี่คือซึมขึ้นมาหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้เลยว่ามันขึ้นจากจุดไหนเพราะมัน
คือ
ตุ่มเล็ก
ง่ายๆเลยหลังกำแพงเนี่ยกำแพงเนี่ยนะฮะไม่ใช่กำแพงนะแต่แผ่นหลังกำแพง
ๆอ่า อ่า
มีบ่อพักเต็มไปหมดเลยเนี่ยท่อพญานาคเต็มไปหมดเลยตัวพญานาคพญานาคตัวนี้มี2ตัว
อ่า
ผุดขึ้นมาเลื้อยตามกำแพงอะคิดดูดิคนไปผ่านมาจะมองไม่เห็นจะไม่รู้เลยว่าเป็นพญานั่น
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับนี่ก็พญานาคตัวที่3นิ้ว
อืม
นี่ก็คืออีกตัวหนึ่ง
อ่า
นั่นแหละฮะ ก็กะว่าจะดูดเอา3นิ้วอะไปใช้ในบ่อพญานาคบ่อ2 เพราะว่ามันจมมันมิดบ่อดีไอตัวไดรุ่นโดนว่นเนี่ย
อืม ใช่ไง
แล้วก็ย้ายตัว2นิ้วของบ่อพญานาค2เนี่ยครับกลับมาที่จุดนี้
อืม
เพื่ออะไรเพื่อให้มันจมพญานั่น
จม
นะครับ สุดตามต่อมานี่คือบ่อที่2ที่เราขุดเจอตอนนั้นเป็นบ่อพญานาคตรงนี้จะเป็นวัง
โอ้ บ่อเยอะมันบ่อเยอะเหมือนบ่อน้ำมันเลยเนาะ
พญานั่น ครับอันนี้เป็นวังพญานั่นเลย
อ๋อ
เป็นจุดศูนย์รวมจุดยุทธเศรษฐ์เลยไม่ใช่ยุทธศาสตร์นะยุทธเศรษฐ์
ยุทธเศรษฐ์
จุดนี้เนี่ยก็จะมี2นิ้ว ตัวนี้เป็นตัวปล่อยกระแสไหลพญานั่น พญานั่น2นิ้วอันนี้คือ1นิ้วไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ได้มาอยู่ที่นี่ติดเดิมมาตั้งแต่ปี 54ตัวนี้ได้มาอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็คือได้มานครปฐม
อืม โอ้ 10 ปีแล้ว นครปฐม นครปฐม
นะครับ ตัวนี้นี่แหละอยากจะดูไหม
ฮะ
ปืดนะปืดนะ
ปืดเหมือนกันนะลองดูก็ได้ดูก็ได้โอ้โหปืดเลย
อยากดูนะลองดูลองดูลองดู พร้อม5 4 3 2
โอ้ปืดเหมือนกัน
หายเลยครับ
พอๆกับ3 นิ้วเลย
เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะมันคือยังไงดีจะบอกว่า ต้อง อย่าเสียบแช่ ไม่งั้นน่ะมันโดโว่ไม่ พญานาคก็จะไม่ล่าเริงไม่เริงล่า
ต้องตัวใหม่ตัวใหม่นี่มันตัดได้
ใช่ครับ
ตัวใหม่เนี่ย
โอเคเอาล่ะเราจะไปดูแหล่งกำเนิดวังพญานาคครับไปดูครับตามข้าพเจ้ามา
ตัดได้ โอ้เนี่ยนะครับเนี่ยน้ำตกเหมือนน้ำตกเลยนะครับไม่ใช่ว่าน้ำซึมนะน้ำตกเลยนะ
น เพื่อนเจิ้นอยากมีบทแล้ว
ไหลขึ้นมาเรื่อยเนี่ย
ดูเดี๋ยวเพื่อนเจิ้นอยากมีบทแล้วเอาแล้วเอาเองแล้ว
ไหลขึ้นมาแล้ว
นี่คือ
เนี่ย
จุดที่ มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
ผมก็เลยทำการจุดออกมาไม่ใช่ขุดนะจุดออกมา
จุดออกมา
เจิดมันออกมาพอเดิดมันเสร็จปุ๊บ โอ้โหแม่จ้านที่ไหนได้ไอตัวแหล่งจ่ายน้ำของวังพญานาคคือตรงนี้นี่เอง
อืม อืม
ครับผม
เนี่ยพุดมาตรงนี้
ครับ
พุดมาแล้วก็จะไหลไปเนี่ยไหลไหลเนี่ย
เนี่ยขุดแล้วเสร็จปุ๊บขณะที่ขุดนี่ไงที่ผมที่เจื้อนถามผมว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นไลฟ์สดเลยผมเจอแก้นดันหินบาดแก้นบั่น
ไหลไปนู่น อ๋อ อ๋อ
ฝ่าเท้าเนี่ยเล็กนิดเดียวเองอะ เป็นรูปุ๊บไปเลยดึงพลังงานเลย
ไปเลย
ไปต่อไม่ได้เลยนิ้วเนื้อนี่ไปหมดแค่นิ้วก้อยนิดเดียวนะนี่แค่นี้ฮะ
อ๋อ
โดนแล้ว เนี่ยโดนแก้นบาดนะฮะ
จี๊ดถึงหัวใจเลย
เสร็จปุ๊บอีตัวนี้แหละครับที่ทำให้น้ำซึมตอนแรกเพราะว่ามันไม่ได้เปิดตาน้ำ ตรงนี้ถ้าปิดตาน้ำปุ๊บมันจะไปหลังเบ้นเลยไม่ใช่หลังบ้านนะหลังเบ้นเสร็จวันนี้ที่ผมขนอยู่แล้วก็พอดีว่าเพื่อนเจ้นไม่ได้ดูก็คือกระสอนซันดูครับส่องกล้องไป
อ๋อ อ๋อ
วันนี้ที่ขนครับ ถามว่าจะไปไหน
อ๋อคนไว้นี่เอง
นี่เอากล้องแหย่เข้าไปเลยครับนี่ครับ
อันนี้คือริมสะพานนะข้างสะพาน
ใช่ครับ ได้ดูหรือยังได้เดินไปดูยัง
ข้างสะพาน ดูไหน ที่ไหน
จะไปดูไหม
ไปดูที่ไหน
สะเพนน่ะต้องลงด้วยนะ
สะพานไหน
ลงไม่ได้สะเพนข้างนอก
พอแล้ว
อ่ะ
อ๋อตรงนี้
ไปต่อ เสร็จเนี่ยครับน้ำซึมเทิร์นมาทางนี้ทันมาทางนี้ เทิร์นมาทางนี้ฮะน้ำซึมฮะน้ำซึม
น้ำซึมน้ำซึม
คนละอย่างกับที่มนุษย์เป็นนะซึมเศร้าอ่ะ